บัด เน ฉันสิเทศนาตานตามนิทานชี้แจง ทานากันก้าวแกงแสดงขอพระเสียง นะ พูดสรีได้ทราบเรื่องว่าพระเวทนั้นมีกรรม จำต้องไล่เวียงวางเขตว่าทำสารสร้าง นะ ลูกเสนีไก่คางไหลปังเข้าในป่าผิดอาญาระเบียบแล้วชาวบ้านบ่ว่าเรื่อง พระนางทราบทอนี้นั้นทรงเตือนต่อพระไทย กรรมอันใดรอคำกะสั่งจำนั้นมาพร้อมนะพระนางล้อมมีใดเสด็จไป จนขอที่เขียนมาเสพระเวทเจ้านั้นทรงเศร้าอยู่ปางผู้สดีจึงก้าวอ้างประโลมอ้อยเอาใจเมียสิไปขอวอนต่อบิดอนให้ทอนเรื่องพระนางเมืองจ่าแล้วเสด็จไปหอดพระพีอัญชุลีกับไหวทุนเจ้าเล่าคดี โลกเขาผิดเถื่อนี้นั้นดำเถื่อที่เดียวสั่งบ่เลียวและมองกะซองคืนข้าวกิน เราแต่เด็กเล่า ทำจะดีดอกมาเรื่อยบ่เลี้ยวไล่ดอกไล่คาโอ้ยบัดพิษมารำคังสั่งสิให้ไล่นี้ สร้างตัวเดียวนั้นทอนี้ยังสิเกิงบาบนโปรดการุณเสียอยู่ของเมืองบ้านนะนับแต่วอนวันไหวหลายที่บอกปากต่อพระนางแค้นจอก่อนแสนสิเบากระเป๋าได้ พระนางไฟน้ำตาให้กาไปพระยาวิทสมเพชลูกแก้วพระนางเบาอ้อยประลุม ว่าคำเอ้ยเมียได้ไปกราบก้มประนมนอบหัตถาขอขมาน้ำองค์พระยอดคนบนฟ้า เพิ่นมอจาน้ำหน่วยถึงข้าวสวยต้องจำห่างอกของเมียสีแตกมางมาไล่ทิมนั่นปินหัน มาเสียวเจ้าอย่าได้โศกสะบันมันหอดวางเข้ากำจากสิทำประกันในยามมีความเว้าอดสาวเด้อแก้วให้เพี้ยนแพงงักคอกันลืมปานใดเดินเขาสิได้พบพ่อนั้นคืนของไว้หาม สงสารเดวันลาลาลานั่นจอมสีมยาเอ้ยทั้งกันหาชาลีผู้อ่อนเยายังน้อย ถึงเข้าพ้อยไก่บ้าน2 ล้านสิบภาคยาเลยหนอไผสิมานั่งไก่สิพ่อให้นั่นสวงเงา ย้ำลานให้ยอกเย้าขึ้นมานางเผาตากนายเอ็นดูพวงพักเงียบงามย้ำจองลานทั้งสองไก่ข้างเสียไหลปากน้ำพอญานี่โนยันแต่ใจขาดเมียนขานิ่งหน่อยอ่อนลานเมื่อความหวังแม่นี่ยานแต่ใจจากดวงสมอนเวทสนอนคำเอ้ยแม่นี่เสียกะใจล้นโอ้ย กว่าสิกำวินพ้นกาบขึ้นมาย่านบ่เห็นหน้าแม่เมื่อคนทางปอนสิแก่สอนโออังมนุษย์ เมื่อนั้นโพธิสัตว์เจ้าสันดอนพระยาเวทสมเพดีพระแม่เจ้าผู้ทรงเศร้าเจ้าบุญมองถึงเขากำเล่นตองก็เป็นเรื่องธรรมดาบ่ต้องสงกาคิดโศกสันเส้นเศร้ากรรมของเขาเข้านี้ประเดิมที่ที่พ่อพานไผกับพ่อทุกบ้านนั้นสร้างอักตั้งกันผู้จุดชนว่านั้นผู้เกิดแก่เก็บตายบ่หญิงหรือชายส่วนสินเจอพร้อมนะ บ่ว่าเป็นชนชั้นสามัญกระดุยดังนี้ลับแม่นานิจจังมนุษย์โลกลุ่มใต้ไผสิสิ้นดอกหางเว้น โลกกะจังนั่นบ่เว้นหากเป็นดังนกด้วยเหมือนขอกราบเรียนพระมารดาให้ใครควรวันพอขอพระมารดาเจ้าให้บางเบาเศร้าสุขคิดว่าโลกลุ่มนี้หากมีแทงผู้สู่คุณข้าวเมื่อกำหางพ้นโลกสิอวยนั่นขึ้นปางลูกสิไปตำทางระวังกำดอกน้ำพอคอยรอวันนั้นบ่นานวันลูกสิอวยโคกบ่สวยตลอดทางทางพ้นสิคอยมี ตาแต่เพียงเท่านี้พระองค์เวทนกจัดการเตียงให้คุณครั้งเตรียมเครื่องสิทานวันพุ่งนะเบิกพระคลังก็ไม่มุงสิทำทานคู่สู่อย่างเมียทักมาและสร้างอกแพ้ผ่าเครื่องถือ นับมาแสนกูตื้อแน่นอังสนามหลวงเบิดทั้งปวงเศรษฐทานบ่อยยังเหลือไว้ ประกาศไปอีกเลี้ยวงอนประชากรกะไหลลังเข้าสวงพรุ่งนี้มาทารับของมือไม่มาก็พำพร้อมนัดน้องมาเสียออกกระทำท่านบริการเบิดมันซอยกันกุนเกลือบ่มีเหลือท่านเกียงชาวเมืองก็ส่องสอดน้ำตาขอเอาโอมโนกันดอกวันไหว นะ พอเสร็จแล้วก็จึงในเวลาคำนั้นสนแสงพระก็พานางแพงทำสองกุมารน้อยเข้าสิไก่จอมซอยสองพระองค์ต้องลาสั่งขึ้นสู่วังนั้นกาบคมแปลนมเหนียวเล่าลาส่วนเช้าเจ้าฟ้าน้ำตาเนตรน้องไหลคิดน้ำองค์ผู้ว่าได้ผู้สิไก่เมืองแก้วคำที่ตัดไปแล้วสิกับกายก็ใช่ที่ข้ามาเสียแต่นั้นสิขันเขารอกมาเขา แม่นสิอ้อยอดเบานางกะเล่านั้นขอไป โอ้เดียนอเพราะอะไรน้ำผัวนอกสัวซ้ำก็ตามแล้วจังแม่นเป็นเมียแก้วยอมใจสะพายเมียขอเจังกิ่งหน้าไทยลานลาให้อยู่รอม นางมัดสีกะบอพร้อมวาลานอ่อนเยาไว้ขอเอาไปเพียนักให้ความทางข้าวแขนแสนสิโจกระทนสู่สิบุรงมันป่ามีบุตรตาเนี่ยไก่สิพ่อให้สวงเงาถึงเสียวอนเก่าไล่เล่าบ่เป็นผลเดียว นาหรือตุนพระราชาอังพระองค์รอกทรงไว้ โอละเนื้อมาซีเอ้ยทะเลไปตั้งหลายเรื่องนางว่าโลกบ่เตียงสั่งสิเตียงนกตอลานผิดใจมากกับพัดยานขับไหลบ่ว่าสาวองค์พญากลันทุดพระเนตรนองมองมัวมคว้าเอาสองล้านล่าดึงมาประลุมจูบจูบสองปางบ่งหน้าพญาเจ้าเกาสี ในวังหลวงมือนี้ตั้งกะโศกโศกามทั้งเสนานางในกะหำให้ห้องข้าวปลองสิไก่ห้องไล่ปังไปข้างป้าเวทนาพระเวทเจ้าผู้เคยเข้าป่าไผ่ พุทธนีได้ใจปาเลเวทนาจิตอ่อนสอนเดียวชีวิตก็สร้างเป็นไปได้ เบิ่งกันไปเด้อแก้วอย่าไล่ลาป่าปล่อยลูกทั้งคู่น้อยน้อยให้อ้อยอมซอยกัน พูดสรีโศกันจนตลอดแสงสางท้องฟ้าจางอรุณใส พระเวทไหลเวียงแก้วสีกษัตริย์ลาแล้วกะลงปางตั้งท่าขึ้นประทับรถมาจอนภายดอกไว้วุ่น นะในตอนนั้นคนกะแตกจนบางผู้ดอกล้อขอพระองค์ยอทำท่านสู่ประการจุนสินเมิดสามสินท่านเกียงทางเสบียงสิเข้าป่าท่านงอดลดและมาเบิดเสียงคู่สู้เนียมนี่ละหอดวางแล้ว209ขาทาปงท่านาขันจบลงต่างแต่พอเพียงนี้เอง เอวังที่ขอเศร้าไว้แล้วใบถือเอาบัญชันว่านะโยมพ่อแม่ผู้ฟังเทศนาขออยู่นะทานการเอาไว้เพียงโนทอนี้ พอดีแล้ว สิไว้ลองสิปองไว้ ก่อนกะโยม โอ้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  โอ้ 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 นอม